สวัสดีครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งชุดนะครับชุดแทงลายนะครับเดี๋ยวผมจะแทงให้ดูนะครับว่า แทงง่ายขนาดไหนนะครับ ไม่ไหม้นะครับก็จะคมๆหน่อยนะครับเราแทงลายแรกนะครับก็ แทงแบบนี้เลย ครับตัวนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเป็นไม้ประดู่นะครับ อันนี้จะส่งให้ลูกค้านะครับ ก็แทงก้อนส่งให้ลูกค้าดูเลยนะครับลายสั้นลายยาวอยู่กับเราเลยนะครับเรากำหนดได้เลยนะครับ แทงไปก็เป้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแทงสักสี่ห้าลายนะครับ สี่ห้าร่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแทงตามลายยาวให้ดูนะครับอันนี้คือใบมีดอันที่หนึ่งนะครับ แทงตามฟางนะครับอันนี้เราแทงลายยาวนะครับ อันนี้ลูกค้าเอาไปแทงบั้นท้ายปืนนะครับเป็นปืนยิงปลานะครับ อันนี้ลายขว้างนะครับเป็น ตามยาวนะครับมันจะมีด้วยกันสามอันนะครับอันนี้คืออันแรกนะครับเราจะแทงนำร่องไปก่อนครับเป็นลายคู่นะครับ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับเนื้อแข็งเลยนะครับ แต่ใบมีดเราคมนะครับเราสามารถรับได้ตลอดนะครับ หมดคมเมื่อไรเราก็เอาตะไบมาแทงได้ใหม่นะครับ อ่า แทง อันนี้เป็นอันแรกนะครับเดี๋ยวผมจะแทงอันต่อไปนะครับเป็นอันที่สองนะครับ อันนี้ลายยังไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ อ่าอันที่สองมาเลยครับ ก็แทงซ้ำรอยเดิมนะครับ แทงไปเรื่อยๆนะครับ แทงจนฝ้า จะครบนะครับ ก็แทงตามร่องไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับลายสั้นลายยาวอยู่ขึ้นกับเราเลยนะครับเราต้องการให้ลายเล็กลายใหญ่นะครับ อยู่ที่เราเลยนะครับ อันนี้ก็แทง ตามร่องเมื่อกี้ครับ ก็แทงไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าใครจะพอตั้งแต่อันแรกก็ได้นะครับหรือว่าใครจะพอตั้งแต่อันที่สองก็ได้นะครับแต่ถ้าแทงแทงทั้งหมดสามอันนะครับมันจะได้ดอกที่คมกว่านะครับดูนะครับดอกแตกต่างจากเมื่อกี้เลยนะครับ แทงไปแล้วก็เป้าไปนะครับปัดไปเรื่อยนะครับ อันนี้คืออันที่สองเสร็จเรียบร้อยนะครับอันต่อไปคืออันที่สามนะครับร่องนี้จะร่องใหญ่นะครับลายจะคมชัดขึ้นมาเลยนะครับตัวนี้จะเป็น คล้ายๆดอกสามมิตินะครับเป็นดอกสามเหลี่ยมนะครับคืออันที่สามนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะหมดคมนะครับหมดคมเมื่อไหร่เราก็สามารถรับใหม่ได้นะครับ ยังทำอยู่ตลอดนะครับหนึ่งชุดมีสามเล่มนะครับที่ท่านใดสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้ก็ ส่งลูกค้านะครับลูกค้าสั่งไว้ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะส่งให้วันนี้นะครับ อ่าดูหลาใกล้ๆครับ นี่เลยครับเป็นแบบนี้เลย โอเคนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่างเบิร์ดสุพรรณบุรี นะครับชุดแทงลายนะครับลูกมีจ็อกเกอร์นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ